สวัสดีครับ FC ของช่องน้อยบ่าวลาวใต้เด้อครับพี่น้องเอ๋ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยบ่าวลาวใต้เมิดสู่คู่สู่คนเด้อครับพี่น้องเอ๋ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และพี่น้องเพิ่นที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ๋ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยบ่าวลาวใต้เมิดสู่คู่สู่คนนะท่านผู้ชมเอ๋ย มื้อนี้น้อยบ่าวลาวใต้จะพาพี่พาน้องได้มาเบิ่งมาชมภาพบรรยากาศการกินข้าวกินน้ำของครอบครัวน้อยบ่าวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ก็มื้อนี้ก็ได้อาหารแปลกๆ อาหารบ้านนาพี่น้องเอ๋ย อาหารบ้านนอกคอกนา อาหารที่ได้มาจากตามธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย นี่แหละพี่น้องเอ๋ย อันนี้จะเป็นปิ้ง อันนั้นต้มเขียดนะพี่น้องเอ๋ย ต้มเขียดพี่น้อง เขียดที่น้อยบ่าวลาวใต้ได้ไปเยืองจากคลิปที่แล้วพุ้นแหละท่านผู้ชมเอ๋ย นี่แหละพี่น้อง ก็ได้ต้มพี่น้องเอ๋ย ต้มเขียดนะท่านผู้ชมเอ๋ย ต้มเขียด มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ได้อาหารแซ่บๆ พี่น้องเอ๋ย ก็บางผู้บางคนบ่ได้กินก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ๋ย มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำครอบครัวของน้อยบ่าวลาวใต้เด้อพี่น้อง กินข้าวยามแลงพี่น้องเอ๋ย ก็กินข้าวอยู่ลุ่มอยู่ดินพี่น้องเอ๋ย อยู่ที่แจ้งเลยพี่น้องเอ๋ย อยู่กลางเฮือนจังซี่พี่น้อง อยู่หม่องเดิ่นอยู่อันนี้แหละพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเฮาช่วงนี้ก็บ่ทันได้เมี้ยนมัดข้าวที่เฮาเก็บเกี่ยวพี่น้องเอ๋ย ก็ยังกองไว้อยู่กลางเฮือน ก็เลยบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันมีไก่มีเป็ดมาสับมาตอดนะพี่น้องเอ๋ย ก็เลยบ่ได้กิน เลยมาปะอยู่ มากินข้าวอยู่ลุ่มพี่น้องเอ๋ย ก็ได้มาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ แล้วก็เบิ่งงัวเบิ่งควายพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้เขาเจ้าก็ได้ปล่อยงัวควายพี่น้องเอ๋ย ก็รู้สึกว่าเฮาก็ต้องได้กินอยู่ลุ่มพี่น้อง แล้วก็ได้เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่มาสับมาตอดข้าวที่เฮากองไว้พี่น้องเอ๋ย แล้วก็เบิ่งงัวเบิ่งควายของเขาเจ้าได้เข้ามาพี่น้องเอ๋ย ก็มาวนอยู่ตามเฮือนตามบ้านเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ๋ย มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ๋ย มา มาพี่น้อง บางคู่บางคนก็เขาเจ้าก็กินพี่น้องเอ๋ย กับบางคู่บางคนเขาเจ้าบ่กินพี่น้อง
ต่างเลย เนี่ย แล้วจำกันนะ
ໄດ້ຂຽດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ມາຕົ້ມພີ່ນ້ອງ. ຍາມນີ້ຂຽດນີ້ມັນກະມັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊ່ວງລະດູການເກັບກ່ຽວເຂົ້ານາປີທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ເຊີ ເຊີພີ່ນ້ອງ ເຊີ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫໍ່ໃສ່ຜັກອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈ້ຳແຈ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງ. ແຈ່ວກະແຈ່ວໝາກເຜັດຈີ່ຢ່າງດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໃສ່ຜັກຫອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມເປນະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກິນກັບເຂົ້າໜຽວທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຈະອອກເອີຍ.
ບາກເອົາຫວານ ປ່ຽນບ່ອນນັ້ນ
ທຳເອງກໍປັນໄດ້.
ດຽວໄປເຕາະລະບໍ່ແນ່ດາບອີກ.
ແລ້ວກໍເລີຍຈົບກັບງານກັບເລີຍ ດິວດູເນາະ. ກຣອກມາຈ້າແຈກ.
ເຕົ້າຊົງຈາສູ່ນ້ຳຕົງໄນນະ ໄດ້ໄງຈ້າ.
นี่พี่น้องเอ้ย
Này thì nhăn chặt.
กินน้ำลุ่น
มันเหมือน
ใครได้ไปป้อง ตัวใน มันบ่ที่รางเด็ก
ในนู่นแอบตัว
บ้านบุจะเกิดมันไม่บุ อ๋อใส่
มันเยอะเออหมักน้ำตา ต้องเงินไปป่วย
เดี๋ยวอีตาดำจ่องอีห
โอ้สอน
ไม่จะจ่องจะบิด อันตีจำเอีย
<laughs>
ไอ้
จำเอียงเอ๊ะจ้ะ
ตาลือแจตขนาดนั้นยาวสเก่า ใช้ไว้ตั้งจัดอยู่ไงเด็ก
เอออย่างไร เรามีเส้นเลือดกับปืนเนี่ย
นี่ต่อ
กองทุนตะพื้นปลาหลัง ตัวในดู มีอดอะไรบอกอ่ะ ตัวอย่าง
เออเป็น
อยู่ทั้งเดือน
เอ๊ะ
ดอกเบี้ยเอ๋บอก
นี่ก็กว่า
เออต่อ
โยนนั่นแล้วคุยอะไร คุยลาว แต่ก็ปื้มไอ้นั่นน่ะ
ยังบ่ได้จบ พี่น้องเอ้ยสำหรับการกินข้าวกินน้ำก็ น้อยบ่าวลาวใต้สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เอ๊ะเปิดอีกอ่ะ
มันก็ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ให้เกียรติในการติดตามรับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยบ่าวลาวใต้พี่น้องเอ้ย ขอให้สุขุทุกคนมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อครับพี่น้องเอ้ยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเมื่อสุขุทุกคนนะครับพี่น้องเอ้ย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเมื่อสุขุทุกคนเด้อครับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวโอ้ไปวิจารณ์เลย